เอาละสวัสดีท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ก็ อยู่กับผมนะฮะเอิร์ธไทม์นะครับ วันนี้อยู่ในเกมนะฮะ Gangstar Vegas โอเคนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะฮะสำหรับใครที่เล่นเกมนี้นะฮะ ใครอยากเข้าร่วมแก๊งนะฮะ แก๊งกับผมนะครับ ก็ รอแป๊บนึง แก๊งของผมชื่อว่าแก๊ง ไทยสตาร์นะฮะ ถ้าใครอยากจะเข้าร่วมก็แอดมาครับ รับทุกคนนะฮะ แล้วก็ ใครแอดก่อน ใครมาก่อนก็ได้ก่อนนะ ใครมา ทีหลังอาจจะเต็มก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งจะสมัครนะครับ ก็มีทั้งหมดอยู่ 3 คนนะครับ รีบๆแอดกันมานะฮะ เดี๋ยวเต็มก่อนนะครับ เต็ม 25 คนนะฮะ แก๊งเนี่ย แก๊งไทยสตาร์นะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ มาแนะนำนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ